สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องฝรั่งน้อยสาวอุดรในเยอรมัน Channel แล้วนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะมันจะมารีวิวไปตลาดรายสัปดาห์นะคะ EP รีวิวไปตลาดก็ห่างหายไปนานนะคะ ทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลย เรามีเวลาไม่พอนะคะ คือสมมติไปตลาดมาอย่างเงี้ยผมก็ต้องรีบไปทำงานอย่างนี้ใช่ไหมคะสำหรับวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันเสาร์ผมก็เลยมีเวลาที่จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่ามันไปตลาดรายสัปดาห์มานะคะ วันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะได้มาก็ประมาณ 3-4 ถุงนะคะ ทุกคนค่ะ มันเป็นการไปตลาดรายสัปดาห์ของครอบครัวของพลเองนะคะ ก็คืออยากจะมาแชร์ อยากจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าอาหารฝรั่งของฝรั่งเขาอะราคาเท่าไหร่แล้วก็มี ลักษณะการแพ็คของขายแบบไหนยังไงนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ มันจะบอกก่อนนะคะว่าในราคาที่มันไปตลาดรายสัปดาห์ อาทิตย์นี้นะคะ ทุกคน คือจากที่เพื่อนๆจะได้เห็นคลิปที่มันไปตลาดมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 120-150 ยูโรเนาะแต่อาทิตย์นี้นะคะทุกคน มันเกินค่ะ มันเกินมากเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลย ของขึ้นราคาจากเดิมที่ขึ้นอยู่แล้วก็ขึ้นมาอีกนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะมันมีการปรับเปลี่ยนภาษี เปลี่ยนระดับภาษี เปลี่ยน เปอร์เซ็นต์ภาษีนะคะ ทุกคนมันก็เลยต้องขึ้นราคา ทุกอย่างเลยนะคะ คือบางสิ่งบางอย่างพอนก็ซื้อในราคาที่เป็นโปรนะคะ ทุกคนนี่ขนาดเราซื้อในราคาที่เป็นโปรแล้วนะคะ ยังช่วยให้ประหยัดขึ้นมาอีกนิดนึง แต่มันก็ เราก็ยังจ่ายเยอะเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าคือ ราคามันปรับขึ้นนะคะ ขึ้นจากคราวที่แล้วก่อนแล้วนะคะ หลังจากที่โควิดหายไปมันขึ้นมานะคะ แล้วก็มาขึ้นอีกช่วงที่เปลี่ยนภาษีนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะ ว่ามันไปได้อะไรมาบ้าง แล้วก็แต่ละอันราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ พรหมดไปเท่าไหร่นะคะสำหรับอาทิตย์นี้พรจะบอกก่อนเลยว่าพรไปมาทั้งหมด 3 ห้างนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าอาทิตย์นี้พรหมดไปเท่าไหร่นะคะแล้วก็ได้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วของจะเต็มตู้เย็นเหมือนเดิมไหมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะบวบเขียวนะคะพรไปได้มา2ลูกนะคะ ทุกคนเขาขายกิโลละ81 บาทนะคะ2ลูกนี้39 บาทนะคะ ทุกคน ข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ การขายผักผลไม้ที่เยอรมันนะคะเขาจะขายกันแบบซื้อกี่ลูกก็ได้นะคะ เพราะเขาเป็นชั่งกิโลขายค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ39 บาทนะคะ2ลูกค่ะทุกคนนะคะมะม่วงนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ ที่นี่เขาที่ฝรั่งนะคะ จะไม่มีมะเขือยาวมะเขือม่วงแบบยาวขายนะคะ ทุกคนถ้าจะมีจริงๆว่าตามเจอก็นานๆเจอทีค่ะพอเจอมาครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาเอามาทำโปรขายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะมะเขือม่วงอันนี้เขาขายเป็นกิโลกิโลละ55 บาทพอไปได้มา2ลูกนะคะ37 บาทค่ะทุกคนนี่ค่ะนะ อันนี้นะคะ ทุกคนผักกาดขาวนะคะ ทุกคนคะเขาขายเป็นกิโลเหมือนกันนะคะ หัวนี้ประมาณ6ขีดค่ะ43 บาทค่ะ ทุกคนนี่43 บาทนะคะ ต่อไปนี่ก็จะเป็นกะหล่ำตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะ คือพรชอบกะหล่ำหัวเหลี่ยมนะคะ เพราะว่ามันไม่แข็งมาก ถ้าเป็นกะหล่ำหัวกลมของเยอรมันมันจะแข็งมากเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ค่ะ คือกรอบนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ อันนี้ก็ขายเป็นกิโลเหมือนกันค่ะ ทุกคน7ขีดนะคะพรไปได้มาหัวนี้42 บาทนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ42 บาทค่ะนะคะ แล้วก็นะคะ4ลูก29 บาทค่ะ ทุกคน อันนี้ก็ขายเป็นกิโลเหมือนกันนะคะพรจะชอบซื้อเขียวๆแบบนี้ค่ะ มาทิ้งไว้ อันนี้ก็จะไว้ให้น้องกะปิไปโรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ พวกผลไม้ที่มันได้มานะคะ อันนี้29 บาทค่ะ4ลูกนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะนี่ กล้วยนะคะ คนเยอรมันจะไม่นิยมซื้อเยอะนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันสุกเร็วนะคะ แล้วก็กินไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ ทุกคนผักนะคะกวางตุ้งหรือเปล่าคะนี่นะคะนี่แพ็คนี้นะคะ แพ็คนี้อยู่ที่44 บาทค่ะ ทุกคน แพ็คนี้อยู่ที่44 บาทค่ะ ได้2ต้นนะคะนี่ค่ะมันไปได้มา2ถุงค่ะทุกคน นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะ ทุกคนคะถุงละ92 บาทค่ะ ทุกคนครึ่งกิโลนะคะ ถั่วตัวนี้นะคะ ทุกคนบางคนน่ะทานดิบไม่ได้นะคะ ฝรั่งเขาจะไม่นิยมทานดิบกันนะคะ เพราะว่าบางคนก็แพ้ค่ะ วิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนบางคนนี่แน่นหน้าอกเลยนะคะ ถึงขั้นเป็นหนักก็มีนะคะ ทุกคนอาจเสียชีวิตได้ก็มีค่ะคนที่แพ้หนักๆนะคะ คือฝรั่งเขาจะไม่นิยมทานดิบกันนะคะ เขาไปลวกก่อนค่ะ อันนี้ตำก็อร่อยนะคะ ทุกคนแต่พรจะไม่ตำดิบนะคะพรจะเอาไปเด้งน้ำร้อน ลวกน้ำร้อนนิดนึงแล้วค่อยมาตำนะคะ แฟนพรบอกว่าลวกนิดนึงก็ยังดีเพราะให้พิษมันคลายนะคะ ทุกคน อันนี้92 บาทนะคะ ครึ่งโลค่ะทุกคนนะคะนี่นะคะ แครอทนะคะ ทุกคนคะถุงละ55 บาทนะคะนี่ค่ะ แครอทนะคะได้ประมาณ 10 กว่าหัวเนี่ยค่ะ 11 12 หัวนะคะ 55 บาทค่ะทุกคนผลไม้ค่ะทุกคนนี่ก็จะเอาไว้ปอกให้น้องไปโรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้นะคะ แพ็คละ 73 บาทนะคะ ผลไม้ลูกบีเน่นะคะ ทุกคน มาแกะให้ดู รสชาติมันจะเหมือนสาลี่บ้านเรานะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ รสชาติจะเหมือนสาลี่บ้านเรานะคะ ทุกคนอร่อย ถ้าทานแบบดิบๆนิดนึงเนี่ยก็จะเหมือนฝรั่งนะคะลูกปักซีดานะจ๊ะรสชาติก็จะเหมือนคล้ายๆกันนะคะ เนื้อก็จะคล้ายๆนิดนึง แต่ถ้ามันสุกแล้วมันจะหวานๆเหมือนสาลี่นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกราสเบอร์รี่นะคะ แพ็คละ 36 บาทค่ะ เขาเอามาทำโปรนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะมันก็ไปได้มา 4 แพ็คนะคะ ทุกคนขออภัยนะคะ กล้องอาจจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะคะ แต่มันมืดแล้วนะคะ หน้าหนาวก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคน เพราะว่าที่เยอรมันนะคะจะต่างจากไทย 6 ชั่วโมง ถ้าเป็นหน้าหนาวนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็ 5 ชั่วโมง ก็คือหมายถึงว่าถ้าหน้าร้อนเราก็ขยับเข็มนาฬิกาลงมา 1 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ก็คือจาก 6 โมงเย็นก็ลดลงมาเป็น 5 โมงเย็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน มันก็เลยมืดนะคะ อันนี้เลยค่ะ แพ็คละ 36 บาท พอนไปได้มา 4 แพ็คนะคะ เอาไว้ให้น้อง กะปิน้อยทานกับโยเกิร์ต แล้วก็เอาไว้ใส่กล่องข้าวไปโรงเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ 36 บาท 1 แพ็คนะคะ ปกติแล้วบางอาทิตย์อ่ะ1ยูโร99 ก็ประมาณ 70 นะคะ 70 กว่าบาทนะคะ ทุกคน แต่อันนี้ได้ 36 บาท เขามาทำโปรพอนก็เลยเอามาเลย 4 แพ็คนะคะ ทุกคน ต่อไปก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ราคาโปรเหมือนกันนะคะ แพ็คละ 29 บาทค่ะ ทุกคน ปกติแพ็คละ 70 กว่าบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น 29 บาทค่ะ ถูกมาก มะเขือเทศใหญ่นะคะ ทุกคน เนี่ยพอนก็ชอบทาน หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็โรยเกลือนะคะ นิดๆนะคะ อร่อยค่ะ เปรี้ยวเค็มๆนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ 29 บาทนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะพอนไม่กล้า อันนี้จะเป็นลูกพลับนะคะ ทุกคน อันนี้พอนไม่กล้าซื้อมาเยอะนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วพอนซื้อมานะคะ มันขมค่ะ ทุกคน มันฝาด มันเฝื่อนยังไงไม่รู้ มันไม่อร่อยค่ะ คือมันมาจากหลายที่นะคะ มาทั้งทางโซนแอฟริกาใต้หรือทางสเปนอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เอกวาดอร์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะพอนไม่กล้าซื้อเยอะ แต่อันนี้พอนจะเอามาชิมนะคะ ทุกคน ถ้าอร่อยเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่นะคะ อันนี้นะคะพอนได้มานะคะ ทุกคนค่ะ ลูกละ 25 บาทนะคะ ลูกละ 25 บาทค่ะเนี่ยค่ะพอนได้มา 2 ลูกจะมาชิมก่อนว่าอร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปสัก 2 วันนะคะ มันจะนิ่มๆสุกๆหวานหวานไหมหรือเปล่าไม่รู้นะคะเนี่ยค่ะ ลูกละ 25 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ ทุกคนภาคอีสานเอิ้นมักนาวสีนะคะบ้านพอนเอิ้นมักนาวสีนะคะ นี่นะคะ Zitrone นะคะมักนาวสีนั่นเองนะคะ ถุงละ 44 บาทค่ะ ได้4ลูกจานหน่วยละ10 กว่าบาท 11 บาท เนี่ยค่ะทุกคนลูกละ11บาทนะคะทุกคน44บาทค่ะถุงนี้นะคะพรไปได้มา2แพ็คค่ะ อันนี้เป็นลูกบอมเบอรี่นะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะมาไว้ให้น้องไปโรงเรียนนะคะเนี่ยลูกดำๆนะคะหวานๆเปรี้ยวๆเนี่ยค่ะลูกอันนี้แหละที่น้องกะปิพาทุกคนไปเก็บตรงที่เดินเล่นนะคะแล้วเขาถางทิ้งอ่ะลูกอันนี้แหละค่ะเขาถางทิ้งหมดเลยทุกคนเสียดายมากนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็แพ็คละ72บาทค่ะทุกคน พลไปได้มา1แพ็คนะคะก็จะเป็นลูกแบล็คเบอร์รี่นะคะทุกคนอันนี้ถือว่าถูกมากเลยนะคะทุกคนเขาเอามาจัดโปรนะคะก็คือราคาอยู่ที่92บาทเองนะคะทุกคนเนี่ยประมาณ เนี่ย4ขีดค่ะทุกคนประมาณ4ขีดนะคะ92บาทถือว่าถูกมากเลยราคาปกติก็ประมาณ140-50 บาทนู่นนะคะเนี่ยคุณ อันนี้ก็เอามาไว้ให้น้องไว้ใส่กล่องข้าวไปโรงเรียนนะคะเนี่ยค่ะแพ็คนี้92บาทค่ะทุกคน จะเป็นปลาหมึกแว่นนะคะทุกคนค่ะหั่นแล้วนะคะเป็นแบบแช่แข็งนะคะประมาณ6ขีดค่ะถุงนี้นะคะทุกคนค่ะ240บาทค่ะทุกคนนี่นะคะเนี่ยค่ะอาหารฝรั่งก็จะทำออกมาแบบนี้ค่ะทุกคนเนี่ยเขาจะมาผัดใส่เส้นแล้วก็มะเขือเทศ ย่างนะคะแล้วก็ครีมชีสตรงนี้ค่ะแล้วก็ทานนะคะจะแบบนี้นะคะอาหารฝรั่งแต่อันนี้พันจะเอามายำบ้างแล้วก็ชุบแป้งทอดอะไรเงี้ยค่ะทุกคนแพ็คนี้นะคะ6ขีด240บาทค่ะ เหมือนเดิมนะคะชีสฝอยนะคะพันจะไม่โรยสลัด แล้วก็มันฝรั่งผัดอะไรเงี้ยค่ะทุกคนหรือพิซซ่านะคะมันจะเป็นฝอยๆเป็นชีสที่เขาหั่นฝอยแล้วนะคะถุงละ92บาทนะคะในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ ชีสแบบก้อนกลมนะคะเท่ากำปั้นเนี่ยนะคะทุกคนค่ะเอามาหั่นนะคะไปทานกับสลัดทานกับมะเขือเทศนะคะใส่เกลือนิดนึงใส่ใบโหระพานะคะอันนี้ก็แพ็คละ36บาทนะคะเนี่ยค่ะถุงเนี่ย36บาทค่ะทุกคนเนี่ยค่ะชีส โมซาเรลล่าชีสนะคะ แล้วก็จะอันนี้ก็เป็นหมูอบรมควันของพ่อบ้านไว้ทานกับขนมปังนั่นเองค่ะแพ็คนี้62บาทนะคะทุกคนจากเมื่อก่อนนะคะอันนี้นะคะ37บาทนะคะตอนนี้เป็น62บาทแล้วนะคะทุกคน โอ้ยขึ้นรอบแรกก็คือนะคะถ้าขึ้นรอบแรกก็ประมาณ50กว่าบาทค่ะมาขึ้นรอบ2อีกนะคะเป็น62บาทค่ะทุกคนเนี่ยค่ะได้ทั้งหมดน่าจะ6 7 6แผ่นนะคะทุกคนค่ะแผ่นละ10บาทจ้ะเนี่ยหมูอบรมควันนะคะ นี่ แล้วก็จะเป็น อันนี้นะคะเหมือนกันนะคะเป็นแผ่นเหมือนกันอันนี้ก็ราคา92บาทค่ะหมูอบรมควันไว้ทานกับขนมปังนะคะได้กี่แผ่น6แผ่นเหมือนกันนะคะทุกคนแผ่นบางๆนี่จ้ะนี่ซองหากันกันเลี้ยวเห็นกันนะจ๊ะมันบางหลายนะคะนี่ค่ะ92บาทนะคะแล้วก็ ดี อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะคะทุกคนค่ะ เส้นที่เขาทำมาจากไข่นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เอามาไว้ผัดให้น้องกะปินะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ เส้นนี้ก็ประมาณ 47 บาท อันนี้ก็ขึ้นราคาเหมือนกันนะคะ จาก 37 บาทมาเป็น 47 บาทค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ผลิตภัณฑ์เขาก็จะมีวันที่กำกับนะคะ อย่างเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเส้นผัดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็จะเอามาผัดนะคะ ผัดเสร็จให้มันเกรียมๆหน่อยนิดนึงก็ใส่ครีมชีสตัวนี้ลงไปนะคะ ทุกคน แล้วก็ผัดต่อนะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ แพ็คนี้ก็ 47 บาทนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ราคาเดียวกันนะคะ 47 บาทเหมือนกัน ขึ้นราคาเหมือนกันค่ะ จากปกติ 37 บาท อันนี้มันจะเป็นมันฝรั่งนะคะ ทุกคน มันฝรั่งที่เขาเอามาทำเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ก็จะเอาไปผัดอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน ผัดกับเนยนะคะ เป็นสีไหม้ๆหน่อยนิดนึงนะคะ โรยเกลือ โรยผงต่างๆลงไปก็อร่อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อาหารฝรั่งนะคะ ง่ายๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ 47 บาทค่ะ ผมก็ไปได้มาเนี่ยค่ะ 3 แพ็คนะคะ ทุกคนค่ะ เบคอนนะคะ เบคอนลูกเต๋านะคะ ทุกคนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ผมก็จะมาไว้ผัด เขาเรียกว่าไง เอามาไว้ใส่ไข่คนนะคะ ไข่เจียว ไข่คนอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ แพ็คนี้ 92 บาทนะคะ ได้ 2 ชิ้นนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทุกคน ก็เอามาไว้ใส่ไข่คนให้ฝรั่งนะคะ ฝรั่งจะนิยมทานพวกไข่ดาวนะคะ ไข่เจียว แล้วก็ไข่คนนะคะ หมายถึงว่าตีไข่ แล้วก็เอาลงกระทะแล้วก็คนๆๆๆนะคะ นั่นแหละไข่คนนะคะ ทุกคนค่ะ แพ็คนี้ 92 บาทค่ะ นี่นะคะ ครีมชีสตัวนี้ค่ะ 47 บาทค่ะ ทุกคน จากเมื่อก่อน 37 บาทเองนะคะ ตอนนี้เป็น 47 บาทแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็เอาใส่นั่นแหละค่ะ เส้นผัดที่พอเราให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ นะคะ นี่มันก็เป็นน้ำขาวๆแบบในรูปนะคะ ทุกคน แผ่นขนมปังแบบสำเร็จนะคะ เนี่ยค่ะ มันชอบซื้อมาติดตู้ไว้ เวลาอยากทำอะไรทานก็เราก็ทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องปั้นแป้งนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็ 29 บาทนะคะ ทุกคนนะคะ 29 บาทพอเรามาติดตู้ไว้ค่ะ เป็นแผ่นขนมปังสำเร็จนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะม้วนๆ เอามาตัดเป็นชิ้นๆม้วนๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในวิดีโอคลิปนะคะ ทุกคน เป็นชีสนะคะ ทุกคน เพราะบ้านเอาไว้ทานกับขนมปังนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาก็เอาใส่อย่างที่เพื่อนๆเห็นในรูปนะคะ ข้างล่างนี้เป็นขนมปังนะคะ ก็เอาชีสไว้ข้างบน โรยเกลือนิดนึง มะเขือเทศใส่นิดนึงก็ทานได้แล้วนะคะ มื้อเย็น มื้อกลางวัน มื้อเช้าอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนคะ ก็ประมาณ 8 แผ่นนะคะ 92 บาทค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ทุกคนคะ มันจะเป็นพริกป่นนะคะ ก็จะพริกป่นแบบฝรั่งนั่นเองนะคะ ทุกคน จะไม่ค่อยเผ็ดนะคะ อันนี้พ่อบ้านชอบเอาไว้ โรยหน้าพิซซ่านิดๆหน่อยๆนะคะพอนก็เลยเอามาสัก 5 ขวดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผงเหมือนเดิมค่ะ ผงใส่เฟรนช์ฟรายนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เนี่ยขวดนี้นะคะ ทุก 1 2 3 4 5 6เนี่ยขวดละ 29 บาทนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะน้ำตาลนะคะ น้ำตาล1กิโล47 บาทค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ น้ำตาลถุงน้ำตาลฝรั่งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะมาแพ็คขายเป็นโลๆนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ 47 บาทค่ะ ทุกคน นี้ก็จะเป็นไข่เหมือนเดิมนะคะ ไข่ไก่วันนี้วู้ได้ไซส์ใหญ่มาได้ไซส์ L มานะคะ ปกติมันจะมี S M L วันนี้ได้ไซส์ L มานะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ แพ็คหนึ่งก็จะมีอยู่ 10 ลูกนะคะ 73 บาทค่ะ ทุกคน อันนี้ก็ขึ้นราคาเหมือนกันนะคะ จาก1ยูโร29 เป็น 169 เป็น 199 แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ 73 บาท 1 แพ็คนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ การแพ็คของเขานะคะ ลักษณะการแพ็คของเขาก็จะแบบนี้นะคะ นมของฝรั่งนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ 47 บาทนะคะ เมื่อก่อนก็ 37 บาท ตอนนี้เป็น 47 บาทแล้วนะคะ ขึ้นราคาเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครีมชีสนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ครีมชีสนะคะมันเอามา 6 แพ็คนะคะ แพ็คละ 36 บาทค่ะ ทุกคน ขึ้นราคาเหมือนกันนะคะ ทุกคนคะ อันนี้ 36 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันค่ะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้เมื่อก่อนที่เราก่อนหน้านี้เรากำลังมีปัญหาขาดแคลนกัน เราขึ้นราคาอย่างหนักนะคะ ตอนนี้ราคาเริ่มลดลงแล้ว แต่ก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ จาก 36 บาทนะคะ มาเป็น 70 บาท ตอนนี้เป็น 92 บาทแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ขวด 1 ลิตรนะคะ ทุกคนค่ะ 92 บาทค่ะ ขึ้นมาจาก 36 37 บาทนะคะ โอ้ย ตายตายตายนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นครีมชีสเหมือนเดิมค่ะ ชีสผสมนมนะคะ อันนี้นะคะ ไว้ทานกับขนมปังเหมือนเดิมนะคะ ขนมปังวาง อันนี้ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ทานได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็ 69 บาทค่ะ ขึ้นมาจาก 36 บาทเหมือนกันนะคะ ทุกคนคะ ชีสเหมือนเดิม นะคะ ชีสตัวนี้นะคะ ไว้ทานกับ ขนมปังเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ อันนี้ก็ขึ้นราคาเหมือนกันนะคะ ทุกคนจาก 37 บาทนะคะ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ตอนนี้เป็น 73 บาทแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ไว้ทานกับเบอร์เกอร์บ้าง ทานกับขนมปังบ้างแบบในรูปเลยนะคะ เนี่ย 73 บาทค่ะ ทุกคน อันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ จะเป็นทูน่านะคะ ทูน่ากล่องนี้ก็ 55 บาทนะคะ ทุกคนกระป๋องนี้นะคะ 55 บาทจ้า ทุกคน คุณพ่อบ้านบอกว่าวันนี้จะกินไก่ย่างกับเบียร์นะคะ ก็เลยจัดให้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นรสส้มนะคะ นี่ก็เป็นรสปกตินะคะ คือเยอรมันจะขึ้นชื่อเป็นเมืองเบียร์นั่นเองนะคะ ทุกคนหลากหลายชนิดมากนะคะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ ผสมมะนาวนะคะ นี่เป็นรสธรรมชาติปกติทั่วไป แล้วก็อันนี้จะเป็นรสส้มนะคะ ในราคากระป๋องละ 31 บาทนะคะ อยากลองนะคะ ว่าจะอร่อยไหมนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เบียร์รสผลไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมัฟฟินนะคะ มันมีอยู่2ชิ้นนะคะ ทุกคนค่ะพอหิวข้าวนะคะพอเลยแกะกินไปก่อนแล้วในรถนะคะ อันนี้2อันนะคะ110 บาทนะคะ มันจะเป็นมัฟฟินไส้นูเทลล่านะคะ ไส้ช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะพอหิวนะคะพอแกะไปกินไปก่อนนะคะ มันจะมี2อันนะคะ110 บาทค่ะทุกคนนี่นะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยค่ะสเปรย์นะคะพลไปได้มานะคะ เป็นไซส์ XL นะคะ ปกติมันน่าจะ 90 หรือ 100 นะคะ ทุกคนพลไปได้มาราคา 73 บาทนะคะ ราคาโปรไปได้มา 3 ขวดค่ะ ขวดละ 73 บาทนะคะ ก็ อันนี้ก็เป็นแชมพูมาดามนะคะ แชมพูน้องกะปินั่นเองนะคะ ขวดละ 29 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ 2 in 1 นะคะ แชมพูแล้วก็ครีมอาบน้ำนั่นเองนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ 29 บาทนะคะพลไปได้มา 2 ขวดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น แผ่นเปียกนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ ผ้าเปียกนะคะ ของเด็กเอาพอเอามาให้น้องกะปิเช็ดหน้าเวลาหน้าเลอะหรืออะไรนะคะ แพ็คนี้ก็ 36 บาทนะคะพลไปได้มา 2 แพ็คนะคะพลไปได้มา 2 แพ็คค่ะทุกคน แล้วก็นะคะทุกคนเป็นแผ่นเปียกเช็ดก้นนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ อย่างว่าแล้วเนาะมันไม่มีสายฉีดก้นนะคะ ทุกคนมันก็เลยเอาแผ่นเปียกมาไว้ใช้นะคะ อันนี้คือ 55 บาทนะคะ ได้ 2 แพ็คเนี่ยค่ะ ทุกคนขึ้นราคาเหมือนกันนะคะ เนื้ออกไก่นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ได้มา 3 ชิ้นนะคะ ประมาณ 6 ขีดนะคะ 166 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างที่พลเคยบอกไปนะคะว่าที่เยอรมันนะคะเขาจะขายเนื้อสัตว์เป็นแพ็คเป็นแพ็คแบบนี้แบบ คือพลจะเรียกว่าคล้ายๆว่าสะดวกซื้อแล้วก็สะดวกทำนั่นเองนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แพ็คนี้ 166 บาท 6 ขีดนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหมูชุบเกล็ดขนมปังทอดนะคะ ทุกคนค่ะ คือเขาจะสไลด์มาให้แล้วนะคะ ได้ 5 แผ่น 6 ขีดนะคะ 212 บาทค่ะ ทุกคนนี่นะคะ อันนี้สะดวกใช้มากเลยนะคะ ทุกคนคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ หมูบดนะคะ กระป๋องนะคะ ทุกคนข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือเราก็แกะแล้วก็เอาใส่ไมโครเวฟนะคะ มันร้อนแล้วก็มาหั่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นใส่ขนมปังนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ อย่างนี้เลย ข้างล่างดำๆนี่คือขนมปังนะคะ ก็วางทับข้างบน เกลือโรยนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะทำอย่างนี้เลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะมันไปได้มาในกระปุกละ 36 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ไก่นะคะ เต็มตัวเลยคือไก่หมักนะคะไก่หมักทรงเครื่องแล้วนะคะ แค่เราเอามาอบเลยนะคะ นี่ค่ะ1โล3ขีดนะคะ ราคา 258 บาทค่ะทุกคนนี่นะคะ หมักมาแล้วนะคะ ทุกคนเราแค่เอาแกะแพ็คแล้วก็เข้าตู้อบได้เลยนะคะ ทุกคน 258 บาทนะคะ นี่ทุกคนค่ะอย่าไปได้เนยมานะคะ อันนี้ก็ประมาณ72 บาทนะคะเนี่ยค่ะแพ็คนี้นะคะ 72 บาทค่ะ เป็นเนยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แพ็คนี้ 38 บาทนะคะ เนี่ย มาการีนาเนยจืดนะคะ อันนี้ก็เอามา3แพ็คนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ38 บาทพอนไปได้มา3แพ็คนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส้มค่ะทุกคน นี่นะคะ92 บาทค่ะทุกคนค่ะ1โลนะคะ92 บาทนะคะผมพ่อบ้านนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ดูพ่อบ้านบ้านนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะเหมือนเด็กๆเลยนะคะ ขนมอันนี้ก็ห่อละ37 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ1ยูโรนะคะขนมเยลลี่รสผลไม้ทั่วไปอะค่ะ ทุกคนบางอันก็เปรี้ยวเปรี้ยวค่ะ เป็นมะพร้าวสกัดเย็นนะคะพอนจะเอามาไว้ผัดกับเส้นนะคะ อร่อยหอมค่ะ ทุกคน อันนี้ก็92 บาทนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ นี่92 บาทนะคะ เฟรนช์ฟรายนะคะ ทุกคนค่ะเฟรนช์ฟรายแพ็คนี้47 บาทนะคะ ทุกคนนี่นะคะเฟรนช์ฟราย47 บาทนะคะพอนไปได้มา2แพ็คค่ะทุกคนค่ะนมนะคะ ทุกคนค่ะพอนไปได้มา66 บาทนะคะเนี่ยค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นหมูนะคะไส้กรอกหมูรมควันนะคะ ทุกคนแข็งแข็งค่ะทุกคนค่ะนะคะ อันนี้ก็120 บาทนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ใส่ได้น้ำผึ้งมาด้วยนะคะ น้ำผึ้งค่ะทุกออร์แกนิกค่ะทุกคนนี่ค่ะ ลักษณะน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็อันนี้ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกจะ ยี่ห้อนี้จะลักษณะคล้ายๆไส้กรอก อีสานบ้านเรานะคะ ทุกคนอันนี้พอนชอบมากพอนกินตั้งแต่สมัย2ยูโร99จนมา3ยูโรกว่า4ยูโรตอนนี้จะ6ยูโรแล้วนะคะได้1 2 3 4 5 5อันนะคะ ขึ้นราคาประมาณอย่างโหลดเนาะจ้ะเนาะทนเอานะคะ ทุกคนสู้ค่ะ สู้ต่อไปนะคะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ โยเกิร์ตรสผลไม้แล้วก็รสต่างๆนะคะ ทุกคนนี่นะคะ โยเกิร์ต คือโยเกิร์ตที่เยอรมันนะคะ จะมีหลากหลายรสชาติมากเลยนะคะให้เราเลือกสรรนะคะ ทุกคนค่ะนี่แหละค่ะผมไปได้ราคาโปรมานะคะ จากอันละ 33 บาทเหลืออันละ 12 บาทค่ะ ทุกคนเข้ามาจัดโปรนะคะนี่ค่ะพอนไปได้มา 5 อันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะเห็นบ่มันสิมีรสเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บจะรสเชอร์รี่กับรสสตรอเบอรี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแยมสตรอเบอรี่ตรงนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตผสมช็อกโกแลตนะคะเนี่ย คนเห็นไหมเนี่ยดำๆก็เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ แล้วก็ขาวๆก็เป็นโยเกิร์ต อันนี้ก็จะเป็น แยมนะคะ แยมของตัวนี้นะคะ แบบในรูปเลยค่ะ ทุกคนนี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์นะคะ ทุกคนคะ เบอร์เกอร์ค่ะ อันนี้มันไปได้มาในราคานะคะ110 บาทค่ะทุกคนนี่นะคะ นี่เบอร์เกอร์ไก่นะคะ คืออันนี้สำหรับแม่บ้านที่ยุ่งยากนะคะ ไม่มีเวลาค่ะ แค่ ออกเข้าเวฟทานได้เลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย นะคะ แบบในรูปเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นครีมชีสเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ36 บาทค่ะพอนไปได้มาพอนจะมาให้ทำเค้กนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ มันจะเป็นขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ไม้เอามาไว้ล้างขวดน้ำที่น้องกะปิใส่ไปโรงเรียนนะคะ ล้างข้างในค่ะทุกคน อันนี้นะคะทุกคน 72 บาทคุณเด้อจ้ะทุกคนบ้านเขาว่าเป็น 20 บาททุกอย่างหมดจ้ะนี่นะคะ นี่ค่ะทุกคน หมูอบที่มันเคยพาอบนะคะ แต่แค่เขามาตัดให้เราแล้วแค่นั้นนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ 212 บาทเหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ได้หาแผ่นนะคะ ประมาณนี้ค่ะอ๋อแล้วก็นี่ก็ไปได้ขนมปังมาด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ขึ้นราคานะคะ ทุกคนค่ะนะคะ จาก 36 37 บาท ตอนนี้ก็มา 47 บาทเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ยขึ้นทุกอย่างเลยจ้ะทุกคนนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นขนมปัง ข้าวสาลีนะคะ ทุกคน นี่แล้วก็พอนก็ไปได้ผักมานะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ นะคะ ผัก นะคะ สลัดม่วงนะคะ อันเนี้ยใหญ่มากเลยค่ะ เท่าออกนี่โอ้โหเบลอเลยนะคะ เท่านี้เลยค่ะ ทุกคน อันนี้ 72 บาทนะคะ ทุกคนคะสลัดม่วงค่ะ 72 บาทจ้า แล้วก็อันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงนะคะ ถุงขยะนะคะ ถุงขยะ เศษอาหารนั่นเองนะคะ ที่เยอรมันนะคะ ทุกคนเขาก่อนที่เขาจะเอาขยะไปทิ้งนะคะเขาจะแยกถุงก่อนนะคะ ถึงจะไปทิ้งได้นะคะ มันเป็นกฎระเบียบที่เราต้องปฏิบัติร่วมกันนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองนั่นเองนะคะ มันก็ไปได้มาด้วยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ ถุงขยะอาหารเศษอาหารนะคะ ที่มันย่อยได้สลายได้ก็คือจะเป็นสีเขียวๆนะคะ ทุกคนคะส่วนถุงพลาสติกก็คือสีเหลืองนะคะ ถุงขยะทั่วไป ถังขยะทั่วไปก็สีอะไรก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ
รีวิวกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะว่าพรไปได้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพรหมดไปเท่าไหร่นะคะ จาก 3 ห้างที่พรไปนะคะ แล้วของทุกอย่างที่พรรีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ พรไปนะคะ ห้างแรกเลย 4,884 บาทนะคะ ห้างที่ 2 693 บาทค่ะ แล้วก็ห้างที่ 3 นะคะ 703 บาทค่ะทุกคน รวมแล้วคือ 6,280 บาทนะคะ เท่ากับ 169 ยูโรนั่นเองค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะทุกคนค่ะ ก็คือ พรขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งพลังบวกนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะพรเชื่อว่าทั่วโลกเลยนะคะ ราคาของทุกอย่าง ขึ้นราคานะคะ เศรษฐกิจไม่ดี ค่าครองชีพสูงนะคะ ทุกคนคะโดยที่เยอรมันก็ประสบปัญหานี้เหมือนกันนะคะ แต่ มันทำอย่างอื่นไม่ได้นะคะ ทุกคนนอกจากคำว่าสู้ค่ะ สู้ต่อไปค่ะ ยังไงเราก็ต้องรอดนะคะ ทุกคนคะ คือสู้ๆนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โดยเฉพาะพี่ๆที่อยู่ต่างแดนนะคะ ต้องประสบกับปัญหาอาหารไทยที่มันขึ้นราคาด้วยนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บของเข้าตู้เย็นกันนะคะ ทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ